ตั้งแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับ อาคารสตง.ถล่มเนี่ย จนถึงตอนนี้ก็ใกล้หรือเมื่อ Public คลิปนี้ไปก็อาจจะครบ 100 ชั่วโมงแล้ว มาดูกันว่าตอนนี้เรามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้าง ข้อที่1นะครับลำดับในการวิบัติของอาคาร เพจเราเป็นเพจแรกนะครับที่ได้จับกล้องในทุกๆมุมมาเทียบกันเฟรมต่อเฟรมให้อยู่ในชั่วขณะเดียวกันนำมา combine กันในทุกๆมุม เพื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ไหนกันแน่ที่เกิดขึ้นก่อน สิ่งที่เราต้องการรู้คืออะไรเกิดขึ้นก่อน ซึ่งนั่นทำให้เราได้พบนะครับ ข้อมูลที่สำคัญมากๆ ข้อมูลที่ว่าคือเราได้พบว่า ส่วนที่เริ่มเป็น first domino คือผนังทางด้านทิศตะวันตก และ shear wall หรือ ปล่องลิฟต์หรือปล่องบันไดหนีไฟทั้งแท่งเลย ไม่ใช่ช่วงบนนะ ทั้งแท่งเลยนะครับ เลื่อนลงมาก่อนเลยพร้อมๆกัน หลังจากที่ตัวผนัง shear wall ตัวนี้กับผนังทางด้านทิศตะวันตกตัวนี้เลื่อนลงมาเนี่ยนะครับ ก็เกิดการลังนะครับ ตามภาพที่เห็นจาก การเทียบคลิปเฟรมต่อเฟรม ก็เกิดการลัง เสาจากด้านหน้าอาคารนะครับ ฝั่งตะวันออก กลับเข้ามาด้านในนะครับ แล้วก็เกิดการ collapse ของตัวเฉลียงหรือระเบียงด้านหน้า หลังจากนั้น facade นะครับ กระจกรอบๆข้างเนี่ย ถึงจะเริ่มที่จะเสียรูปผิดรูปนะครับ และค่อยตามมาด้วย เสา สองต้น ที่ชั้นหนึ่งในฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ที่ระเบิดตามมา failure ตามมา ซึ่งในระหว่างนั้นพร้อมๆกันกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ระหว่างที่ shear wall ทรุดหรือลูดลงมาแบบ free fall นะ หลุดออกมาจากพื้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยนะครับ พื้นแต่ละชั้นก็ตกลงมาเหมือนเป็น ไอลักษณะของ pancake collapse แบบนั้น เพราะฉะนั้น ตอนนี้เรารู้แล้ว โดยไม่ต้องใช้หลักการทางวิศวกรรมอะไรเลย เราใช้แค่การมองจากคลิปเทียบกันมุมต่อมุมมุมต่อมุมเนี่ย ให้มันอยู่ในชั่วขณะเดียวกัน มองแบบคนธรรมดาจับภาพมาเทียบกันเนี่ย เรารู้แล้วว่าส่วนที่ทรุดก่อนเนี่ยคือ shear wall กับตัวผนังทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยลงมาก่อน แต่คำถามที่ต้องใช้หลักการทางวิศวกรรมจับต่อไปคือ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ shear wall หรือผนังทางด้านทิศตะวันตกเนี่ย เกิดการทรุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องไปเจาะ ไปมองต่อหลังจากนี้ก็คือเกิดอะไรขึ้น ข้างใต้นั้น หรือเกิดอะไรขึ้นในส่วนโซนล่างๆ ที่ในคลิปไม่ได้แสดงให้เราเห็น ในด้านทิศตะวันตกหรือในด้านของผนังรับแรงเฉือนหรือ shear wall หรือปล่องลิฟต์ซึ่งน่าสนใจมากๆครับ มีคลิปคลิปหนึ่งตั้งแต่วันแรกเลยที่เกิดการถล่มเป็นคลิปที่พี่โบ๊ทนะครับอาจารย์โบ๊ทกับอาจารย์ต้นของสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยเนี่ยลงไปที่ชั้น basement หรือใต้ดิน ซึ่งผมไม่รู้ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับในคลิป มีภาพภาพหนึ่ง ที่แสดงลักษณะของเสา ที่ผิดรูปซึ่งตัวนี้น่าสนใจมากนะครับอาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็ได้ แต่ต้องรวมมันเอาไว้ในการพิจารณาอย่าเพิ่งไปตัดมันทิ้งต่อมานะครับหลังจากลำดับการ failure ลำดับการวิบัติที่ค่อนข้างชัดเจนละไม่ต้องใช้วิศวะเลยนะครับแค่จับดูแค่สังเกตดูขยายให้มันเห็นชัดๆแบบที่ผมทำดีใจมากนะที่เราเป็นคนแรกที่ทำแล้วก็คิดว่าอาจารย์หลายๆท่านก็ได้นำข้อมูลตัวนี้ไปดูแล้วก็ต่อยอดวิเคราะห์ต่อนะครับต่อมาสิ่งที่เรามองนะครับต่อมาคือคุณภาพวัสดุและเทคนิคขั้นตอนมาตรฐานในการก่อสร้างคือผมจะพูดอย่างนี้นะครับมันมีคำอยู่คำหนึ่ง ที่พูดว่าส่วนผสมของหายนะคือในบางครั้งเนี่ยมันอย่างละนิดอย่างละหน่อยถ้าเกิดโดดๆเดี่ยวๆไม่ค่อยส่งผลอะไรหรอกแต่ส่วนผสมของหายนะหมายถึงทุกๆอย่างเลยที่จะส่งผลได้มีข้อบกพร่องอยู่ในนั้นหมดทุกอย่างพร้อมๆกันแล้วดันเกิดเหตุที่เป็น trigger แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดว่าอะไรใช่หรืออะไรไม่ใช่ออกไป นะครับจนกว่าจะชัดกว่านี้เมื่อวานนะครับเราก็เห็นว่ามีการทดสอบเหล็กซึ่งตอนนี้สิ่งที่เราสนใจเนี่ยก็จะคือคอนกรีตนะครับคุณภาพคอนกรีตคุณภาพเหล็กแล้วก็ ตัว copper หลักๆนะครับเพราะว่า3ส่วนนี้พูดได้ง่ายว่าเหมือนมีภาพที่ทำให้เกิดข้อสงสัยได้อะผมใช้คำนี้ดีกว่ามันมีภาพที่ทำให้เกิดข้อสงสัยได้อย่างตัวเหล็กเองก็จะมีภาพว่า เหล็กถูก เหมือน clean cut อะ ขาดแบบว่า ไม่รู้ยิวหรือเปล่าแบบนั้นลักษณะนั้นนะครับและแบบเป็นรอยอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้ถูกกู้ภัยตัดหรืออะไรตัดแล้วคนไปถ่ายรูปค่อยไปถ่ายหรือเปล่า ไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้นะครับต่อมาคือตัวคอนกรีต คอนกรีตนี่น่าสนใจมากๆว่าทำไม เหล็ก หัวเสาอะที่อยู่ตรง drop panel เนี่ยนะครับของพื้น post tension เนี่ย ทำไมถึงสะอาดขนาดนั้น ทำไมเวลาลูดออกมาจากคอนกรีตแล้ว เหมือนลูดหลุดออกมาเลย น่าสนใจที่แรงยึดเหนี่ยวระหว่างเหล็กกับคอนกรีตมากซึ่งตัวนี้ตัวที่เกี่ยวข้องโดยตรงคือ strength ของคอนกรีตนะครับซึ่งต้องเจาะคอนกรีตไปทดสอบต่อมาคือเรื่องของ copper ซึ่งในกรณีนี้มีรูปที่บ่งชี้ว่า มีเหล็กนะครับหลุด ออกจาก copper หรือขาดคา copper เนี่ยเอาไว้ต่อชนหัวเหล็กกับหัวเหล็กนะครับซึ่งโดยลักษณะทั่วไปเวลาทดสอบเนี่ย มันจะต้องไป สมมติต่อกัน มันจะต้องไปพัง ที่เหล็ก ในเส้นเหล็กที่มันสมบูรณ์ มันจะขาดก่อนตรงรอยต่อ เหมือนทดสอบรอยเชื่อมเหมือนกัน เวลาเชื่อมดีๆเนี่ยนะครับ มันจะไปขาดข้างนอกรอยเชื่อม เหล็กขาดก่อนรอยเชื่อมนะ เหมือนกัน copper ก็เหมือนกันนะครับ copper ก็ต้อง ขาด ข้างนอกตัวรอยต่อเชิงกลนี้นะครับ ขาดที่เส้น แต่เมื่อวานมีแถลงเรื่องการทดสอบเหล็ก เราได้เห็นอะไร ไม่ชอบมาพากลนะครับ ไม่ชอบมาพากล การแถลงแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ไม่โปร่งใสจริงเหมือนที่ท่านรัฐมนตรีพยายามบอกว่าโปร่งใส ซึ่งตรงนี้เป็นคำถามมากๆนะครับว่า หลังจากนี้การทดสอบในหมวดงานต่างๆ ในวัสดุชิ้นต่างๆ จะเป็นอย่างนั้นอีกหรือไม่ ถึงตอนนี้เองถึงตอนนี้เลย ถ้าไม่รีบแก้ไข ถ้าไม่รีบเปิดเผยข้อมูลในการทดสอบ ผมว่าเรียกความเชื่อมั่นกลับมาจากอย่างน้อยที่สุดนะ วิศวกรในวงการได้ยากมากๆ ขอให้รีบทำขอให้รีบเปลี่ยน ต่อมาสิ่งสุดท้ายนะครับ คือเรื่องของการออกแบบ บางคนพูดว่าออกแบบผิดไหม มี design failure หรือเปล่า หรือความล้มเหลวผิดพลาดจากการออกแบบหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ หลาย ๆ ท่านยังไม่ได้ ตัดทิ้งนะครับ ซึ่งผมพูดตรงว่าผมไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น คงไม่ไปนั่งแกะแบบแล้วก็ มาคุยเรื่อง design failure ดีไซน์ถูกหรือผิดแน่นอน อันนี้ต้องเป็นเรื่องระดับอาจารย์แล้วนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะถามอาจารย์ แต่คำถามต่อมาจากเรื่องนี้คือ แล้วถ้า Material ทุกอย่าง ผ่านผล test หมด หรือ หย่อนนิดหน่อย แบบไม่ได้เป็นนัยยะสำคัญอะแล้วถ้าตึกนี้เจอแผ่นดินไหวแบบนี้ ตึกนี้ ควรจะพังไหม หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือคำถามที่ว่าถ้าการดีไซน์แบบนี้ ก่อสร้างตามมาตรฐานถูกต้องตามแบบทุกอย่างแบบนี้ที่ออกแบบมาด้วยวัสดุมีมาตรฐาน เมื่อแบบที่ใช้ก่อสร้างเจอแผ่นดินไหวแบบนี้มันจะรับแรงแผ่นดินไหว ได้ หรือไม่ได้ นั่นเป็นคำถามที่พวกเรานะครับ ชาววงการก่อสร้างและชาววิศวกรก็คงจะต้องหาคำตอบกันต่อไป แต่ในวันนี้อย่างน้อยที่สุดเรารู้ข้อมูลมากขึ้นมากกว่า100 ชั่วโมงที่แล้วพอสมควรละ ขอให้กำลังใจ ทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะครับ วันก่อนมีกู้ภัยที่ได้ร่วมงานนี้ก็เดินมาทักผมนะพี่ขวานก็ให้กำลังใจพี่และทีมพี่นะครับ ขอให้ทำงานอย่างราบรื่นและปลอดภัย และขอให้กำลังใจแสดงความเสียใจต่อ ผู้ที่เกี่ยวข้องเหตุการณ์และผู้ที่สูญเสีย ทุกๆคนทุกๆฝ่าย มีความสุขกับงานก่อสร้างครับ